นี้พามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นจุดพักน้ำนะครับ จุดพักน้ำแล้วก็ปั๊มไป รดต้นอินทผลัมนะครับ แล้วก็รดต้นยางด้วยนะครับ วาล์วเขียวนี่รดอินทผลัมนะครับ ตัวนี้เป็น ทดลองรดต้นยางดูนะครับ คราวนี้มาดูตัว ฟุตวาล์วหรือหัวกะโหลกนะครับ ผมก็ได้เอา พลาสติกนะครับ เจาะเจาะเจาะให้รูมันเข้าให้น้ำมันเข้านะครับ เพราะว่าผมอยากจะลองดูในการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยว่า ก็คือถ้าใส่ ทั้งหมดถังเนี่ยมันจะเปลืองใช่ไหมครับว่า ใช้ปริมาณเยอะนะครับ ลองใส่แค่นี้ดูนะครับเพื่อจะเอาปุ๋ยยูเรียปุ๋ย15 15มาละลายน้ำนะครับนี่ครับ ผมเอาแอปซ่ามา ใส่ตรงนี้นะครับ บีบประมาณ3 ครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บ น้ำมันไหลเข้าอยู่แล้วนะผมคิดการว่ามันคงจะไม่ออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็ ลองผสมน้ำให้เกิดฟองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปลายสายของน้ำว่ามันมีฟองเกิดขึ้นไหม โอเคนะครับให้เกิดฟองครับจะได้เห็นว่ามันไปไหมครับ นะครับคราวนี้เดินมาประมาณ30 เมตรนะครับ มาดูว่าฟองมีหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่น้ำไม่ขังเราจะมองไม่เห็นนะครับ ว่ามันมีฟองนะครับ หรือไม่ก็ต้องให้น้ำมันขังนิดนึงครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ นี่ครับ น้ำพุ่งลง ที่ผิวดินเลยนะครับ นี่ครับเป็นฟองก็คือฟองที่ปุ๋ยน้ำที่เราใส่มา เมื่อกี้นะครับ นี่ครับชัดเจน นะครับ แล้วก็ปุ๋ยเราก็มานะครับ เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเฉยๆ นี่ นะครับตอนนี้ก็อินทผลัมกำลังจะเป็นลูกนะครับ อันนี้ของพี่ชายนะครับ ผมไม่ได้ปลูกแต่ว่าผม มาทดสอบให้เห็นนะครับนี่ครับเช่นต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันพุ่งแล้วก็น้ำขังจะเห็นฟอง ต้นนี้น่าจะ เป็นต้นสุดท้ายนะครับ แรงดันทั้งหมดเปิดวาล์วเต็มที่นะครับ จะเห็นฟองครับ นี่ครับ สรุปแล้วว่า มานะครับ ปุ๋ย เพียงแต่ว่าผมยังไม่การันตีว่าที่ผมใส่เข้าไปมีประโยชน์ยังไงกับพืชนะครับ ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค อย่างนั้นก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป นะครับแอปซ่ามันก็หลายอย่างเนาะ ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ชมติดตามนะครับคิดว่าสวัสดีครับ